ประวัติการก่อตั้งคูเรียแม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานเชียงราย อาสนวิหารแม่พระบังเกิดเชียงราย ความเป็นมาของคณะพลมารีในสังฆมณฑลเชียงราย ในปีคริสตศักราช 2005 ได้มีเจ้าหน้าที่จากเซนตูตคือคุณพ่อชวริตกิจเจริญ ซิสเตอร์อิงออนชัยเจริญ และซิสเตอร์จันทรีเลาหบุตร ทั้งสามท่านได้เดินทางไปยังวัดแม่พระองค์อุปถัมภ์อำเภอพาน ในวันที่ 17 กันยายน คริสตศักราช 2005 มีคุณพ่อชวริตกิจเจริญได้แต่งตั้ง 1. ซิสเตอร์มาการิตาบัวรมป้องศรีเป็นประธานคูเรีย 2. ซิสเตอร์อันนาเสงี่ยมปัญโยเป็นรองประธานคูเรีย 3. บราเดอร์เปโตรพิเชษกาเรลเป็นเลขานุการ 4. บราเดอร์เปาโลศิริทรัพย์เหล่าวัฒนพงศ์เป็นเหรัญญิก 5. จิตตาธิการ คุณพ่อดุรงฤทธิ์กระบวนสิริ ขึ้นตรงกับคอมมิเซียมแม่พระมหาการุณเชียงใหม่ โดยมีพระท่านพระสังฆราชสังวาลสุรสรางเป็นประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ในสมัยนั้น หลังจากมีการประกาศแยกเขตการปกครองเป็นสังฆมณฑลเชียงราย ได้จัดตั้งพลมารีในสังฆมณฑลเชียงราย ซึ่งปัจจุบันนั้นมีทั้งหมด 6 เปรซิเดียม ได้สังกัดอยู่ในสังฆมณฑลเชียงราย มีพระท่านพระสังฆราชยอแซฟพุทธิเลิศแห่ล้อม เป็นประมุขสังฆมณฑลเชียงราย มีมาเซอร์แคเรียสอนจันทร์เป็นจิตาธิการสภาคูเรีย แม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานเชียงราย ปัจจุบันมีหน้าที่ประจำ 1. ซิสเตอร์เทเรซาประยง ริมไพบูลย์เป็นประธาน 2. บราเดอร์ยอนบัพติสสมนึกกวยมงคล เป็นรองประธาน 3. บราเดอร์อัลฟอนโซอันนบ ลิมไพบูลย์เป็นเลขานุการ 4. ซิสเตอร์อันนาเสงี่ยมปัญโยเป็นเหรัญญิก 5. ซิสเตอร์มาริอากุมารีบางโพ เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานสภาคูเรีย แม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานเชียงราย ปัจจุบันคูเรียแม่พระแจกจ่ายพระหรรษทาน ขึ้นตรงต่อสภาเซนาตูตกรุงเทพ สภาคูเรียแม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานเชียงราย มีทั้ง 6 เปรซิเดียมด้วยกันดังนี้คือ 1. เปรซิเดียมแม่พระบังเกิดเวียงป่าเป้า ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 มีนาคม คริสตศักราช 1987 เจ้าหน้าที่ปัจจุบัน 1. ซิสเตอร์รูซิอา คาซิตี้ จิตตาธิการ 2. บราเดอร์อัลฟอนโซ อันนบลิมไพบูลย์ประธาน 3. ซิสเตอร์ฟรังซิสกา นารี ชาชุมวงศ์รองประธาน 4. ซิสเตอร์เทเรซา ประยง หลิมไพบูลย์เลขานุการ 5. ซิสเตอร์มาริอานาติปสุขปันเหรัญยิก 2. เปรซิเดียมแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม คริสตศักราช 1980 เจ้าหน้าที่ปัจจุบัน 1. คุณพ่ออันตนทนายสุวรรณใจ จิตตาธิการ 2. ซิสเตอร์โรซาไพบูลย์ป้องศรี ประธาน 3. ซิสเตอร์อันเดราถนอมอภิวงศ์ รองประธาน 4. ซิสเตอร์อันนาเสงี่ยมปัญโย เลขานุการ 5. ซิสเตอร์มาริอามักดาเรนาบุญมาวิญญาเหรัญยิก 3. เปรซิเดียมราชินีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน คริสตศักราช 1994 เจ้าหน้าที่ปัจจุบัน 1. มาเซอร์แคเรสอนจันทร์ จิตตาธิการ 2. ซิสเตอร์มาริอากุมารีบางโพ ประธาน 3. ซิสเตอร์มาริอาราตีดวงอ้าย รองประธาน 4. ซิสเตอร์มาริอามักดาเรนารำพันชัยศิลปิน เลขานุการ 5. บราเดอร์ยอนบัพติสตา สมนุก กวยมงคล เหรัญยิก 4. เปรซิเดียมราชินีแห่งสันติภาพ ครู อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม คริสตศักราช 2011 เจ้าหน้าที่ปัจจุบัน 1. มาเซอร์อัสซุมตาดาวดี จิตตาธิการ 2. ซิสเตอร์อันนาอุเรวันมังคระ ประธาน 3. ซิสเตอร์มาริอาเอวิตราลอปี รองประธาน 4. ซิสเตอร์เกรทูธรัศมีกรรมราชมรกต เลขานุการ 5. ซิสเตอร์เทเรซายุพาจันมโน เหรัญยิก 5. เปรซิเดียมพระมารดาแห่งครอบครัว อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2015 เจ้าหน้าที่ปัจจุบันคือ 1. ซิสเตอร์จินตนาฉัตรสุภาวงศ์ จิตตาธิการ 2. ซิสเตอร์มาริอากอเรตี อุสนากิจจรานุรักษ์ ประธาน 3. ซิสเตอร์โรซารัตนาพร ชัยมงคล รองประธาน 4. ซิสเตอร์อังเจราอรุณาเคินสุวรรณ เลขานุการ 5. ซิสเตอร์เรมอน อิชยาวันธีรนนท์ เหรัญยิก และ 6. เปรซิเดียมบัลลังก์แห่งพระปรีชาญาณ จังหวัดแพร่ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสวดเพื่อนพลมารีเยาวชน โรงเรียนสันติวิทยา จำนวน 30 คน และในปีนี้ ทั่วโลกได้ทำการฉลอง 100 ปี 1 ศตวรรษ กิจการแห่งรักและศรัทธาในพระมารดามารี ในสังฆมณฑลเชียงรายของเรา จึงอยากจะเชื้อเชิญพวกเราแต่ละคน ให้ได้ยินเสียงเรียกของพระเจ้า และดำเนินชีวิตโดยอาศัยแบบอย่างและจิตตารมณ์ของแม่พระ ลงสู่ในใจเรา ผู้เป็นลูกของพระทุกคน ด้วยจิตใจที่รักและร้อนรน ในการเป็นทหารของแม่พระอย่างเข้มแข็งตลอดไป
คนมารีรู้งานที่สารสร้าง ทำทุกอย่างต่างมือเท้าเล่าพระสงฆ์ ทั้งพระธรรมนำชุมพาหาพระองค์ ผู้ผิดหลงในบาปพากลับใจ โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีรู้รักสามัคคี ล้วนยินดีที่เข้ามารับอาสา เพื่อรับใช้ราชินีมาริอา นำวิญญาปวงชนพ้นหมู่มาร โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีร้อนเราภาวนา ใจศรัทธาเป็นแบบอย่างในทางธรรม แม่มารีโปรดช่วยชี้คอยแนะนำให้ลูกทำหน้าที่ดีดังใจ โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีล้วนมีใจยึดมั่น สู้บากบั่นฟันฝ่าไปไม่ย่อท้อ ด้วยยินดีทำหน้าที่ไม่รีรอ ลูกวอนขอแม่ด้วยช่วยเบิกทาง โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพ รชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีร่วมชิดกับมิสา ฟังวาจาของพระคริสต์นิจศีล ทั้งร่วมรับพระกายาเป็นอาจิน มันเฝ้าศีลพบปะพระเยซู โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง แม่มารีผู้มีใจเมตตา ช่วยนำพาเหล่าพวกลูกให้สุขสันต์ ขอประทานทันสถานพรอนันต์ สู่สวรรค์รางวัลนิรันดร โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีรู้งานที่สารสร้าง ทำทุกอย่างต่างมือเท้าเล่าประสงค์ ทั้งพระธรรมนำชุมพาหาพระองค์ ผู้ผิดหลงในบาปพากลับใจ โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีรู้รักสามัคคี ล้วนยินดีที่เข้ามารับอาสา เพื่อรับใช้ราชินีมาริอา นำวิญญาปวงชนพ้นหมู่มาร โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีร้อนเราภาวนา ใจศรัทธาเป็นแบบอย่างในธ ทางธรรม แม่มารีโปรดช่วยชี้คอยแนะนำให้ลูกทำหน้าที่ดีดังใจ โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย ให้ลูกนี้ทวีพลัง พลมารีล้วนมีใจยึดมั่น สู้บากบั่นฟันฝ่าไปไม่ย่อท้อ ด้วยยินดีทำหน้าที่ไม่รีรอ ลูกวอนขอแม่ด้วยช่วยเบิกทาง โอ้แม่มารี ลูกยินดีทำตามน้ำพระทัย ขอได้โปรดประทานพรชัย